ประเพณีสงกรานต์ ปาเวณีปี๋ใหม่เมือง เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งตรงกับช่วงวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนทุกปี ชาวล้านนาจะทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และเล่นน้ำสงกรานต์ตามถนนหนทาง เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ตามปฏิทินไทย ประเพณียี่เป็ง ประเพณีที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะจัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ประมาณเดือนพฤศจิกายน โดยการปล่อยโคมลอย และลอยกระทง เพื่อบูชาพระแม่คงคาและขอขมาเรื่องต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการประดับประดาด้วยโคมไฟสวยงามทั่วเมือง ประเพณีบวชลูกแก้ว ประเพณีบวชสามเณรในกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ชาวไทยใหญ่ จัดขึ้นในเดือนมีนาคมหรือเมษายนก่อนเทศกาลสงกรานต์ โดยเด็กชายที่เข้าร่วมพิธีจะถูกแต่งกายด้วยชุดสวยงามและนำไปแห่รอบหมู่บ้าน ก่อนจะทำพิธีบวชในวัด ประเพณีตานก๋วยสลาก เป็นประเพณีทำบุญในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยชาวบ้านจัดเตรียมสิ่งของต่างๆ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม และข้าวของเครื่องใช้ ใส่ลงในก๋วยตะกร้า แล้วนำไปถวายพระในวัด ประเพณีเลี้ยงผีเมือง เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวล้านนาที่จัดขึ้นเพื่อเคารพบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง โดยมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อขอความคุ้มครองและความเป็นสิริมงคลแก่ชุมชน